สถาปนามหาธรรมกายเจดีย์จ้า
ดังดวงดาวฟ้า ดวงตารัตติการ ไม่อาจกล่าวขาน คุณท้องนภา เชกปุณธริกา ราชินีบุพภา ไม่อาจพรรณนา คุณสายชลทาน แม้มีล้านปากไม่อาจประมาณ คุณสิ้นกาลนาน แห่งพระรัตนตรัย ธรรมกายเจดีย์เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ปิ่นมิ่งขวัญชัย ของมนุษย์เทวา ชะลอจากแดนไกล ที่ไม่มีใครเคยไป เกิดขึ้นคราใด โลกสดใสโสภา ธรรมกายเจดีย์ เจดีย์ตระการสถิตชั่วกาลนาน มหาชนนับล้าน อัญชลีบูชา อู่แห่งทะเลบุญ อันกว้างใหญ่ นับไม่ถ้วนอสงไขย แก่ ผู้ได้สถาปนา ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์
อืม การที่เรารู้โน้ตฮาวตรงนี้นะโอ้ถือว่าเป็นบุญญาลาภของเราเลยนะ ที่ว่าบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ของเราเนี่ย แค่นิดเดียวเนี่ยไอ้รู้กับไม่รู้เนี่ย ดำเนินชีวิตผิดพลาดทีเดียวนะจ๊ะ จากจนยากมายากจนทีเดียวนะเออนี่ แค่มีคนมาบอกรวยเพราะอย่างนี้นะ จนเพราะอย่างนี้เนี่ย มีบุญมาก โชคดีจ้ะ ที่ได้ยินอย่างนี้นะ ซึ่งคำสอนนี้มีเฉพาะใน พระพุทธศาสนาเท่านั้น นอกนั้นไม่มี มีแต่กล่าวเลื่อนลอย ว่ามีผู้วิเศษดลบันดาลให้ และก็เฝ้าปลอบใจตัวเองนี่นะ ว่าเป็นบททดสอบบททดลองให้เราลองจนดู อืม ก็ ว่ายังจนอยู่เงี้ยยังเลิฟอยู่ไหม ถ้าเลิฟก็โอเค แต่ก็ยังไม่โดนบันดาลมาสักที นี่ ยังก็ยังจนเหมือนเดิมนี่เนาะ เออนี่นี่ แต่เราได้รู้โน้ตฮาวเห็นไหม จนยากก็ยากจน นี่จนยากเพราะสั่งสมทานบารมี นี่ยากจนเพราะตระหนี่ ไม่สั่งสมทานบารมีนี่สำคัญนะ หัวเลี้ยวหัวต่อนี่สำคัญนะสำคัญทีเดียวนี่แหละ ถ้าไม่รู้ตรงนี้ดำเนินชีวิตผิดพลาดทีเดียว เราทบทวนบุญมาถึงกันตอนไหนแล้วจ๊ะ
การหล่อเสาเข็มต้นสุดท้ายแล้ว หก หกขยับ
ใครมางานบุญตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายบ้าง สาธุโอสุดยอดเลย นี่นะ พร้อมที่จะเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือยัง
พร้อมแล้ว
อืม เราจะลดอายุลงไป สิบสองปี นี่นะจ๊ะ พร้อมเป็นหนุ่มสาวสวรรค์หรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
อ่า ลดเลยนะ นี่ ทำหน้าให้ละอ่อนละอ่อนหน่อยเออ ก็ยืดยืดน้อยเออนี่เนาะ เราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนี่ นี่ นี่เราจะย้อนวัยมาแล้วนะ ย้อนยุคมาแล้วเนี่ย ในช่วง พิธีหล่อพระบรมพุทธเจ้า
ว้าว
โอ้
โอ้
เราจะได้เห็นว่า เรา หล่อพระบรมพุทธเจ้าในวันนั้น สภาธรรมกายสากลนี่ มีแต่โครงหลังคา แล้วเอาซาแลนคลุม พื้นยังเป็นแผ่นดิน ยังไม่ได้เทปูน เราทำไปใช้ไป นี่นะจ๊ะ เออทำไปใช้ไปทำไปใช้ไป บุญเกิดขึ้นทุกวันเราจะไปคอยทำเสร็จแล้วจึงค่อยใช้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมจ๊ะ เราก็ทำไปใช้ไปด้วยความเบิกบาน ไอ้ตอนที่ยังไม่มีอะไรเราก็ยังใช้ไป ฝนตกมามี แผ่นดินโดนฝนก็เป็นโคลนเราก็ย่ำโคลนไปเป็นหน้าตาที่เบิกบาน ใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ให้ เก็บชุดนั้นเอาไว้อย่าไปซัก เราเปลี่ยนชุดเอาไว้ เพื่อที่ว่า จะได้เป็นชุดแห่งประวัติศาสตร์เวลาเราทบทวนบุญในภายหลังจะได้ปลื้ม ก็ไม่ทราบมีใครเก็บเอาไว้บ้างนะจ๊ะ แต่ถ้าเก็บเอาไว้ก็จะปลื้มทีเดียวอืมเราเราเปลี่ยนชุดใหม่ เพราะว่ามันได้ทีเดียว หลังจากนั้นไม่มีอีกแล้วมันไม่มีอีก นี่ก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอ้โครงหลังคาสแลนคลุม แต่ว่าทุกคนเบิกบานนะ มีความเบิกบานนะ สบายใจไม่ได้คิดโอ้ทำไมไม่มีหลังคาทำไมไม่มีพื้น เดี๋ยวเรามาทบทวนบุญกันเลยจ้าวันนั้นเป็นวัน มาฆบูชาศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าสี่ศูนย์จ้า
พิธีหล่อพระบรมพุทธเจ้า ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้อนรำลึกถึงวันมาฆบูชา ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันที่คลื่นพลังศรัทธาของเหล่าสาธุชนทุกเพศทุกวัย จากทุกภูมิภาคของประเทศ มาหลอมรวมใจกันที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี แม้จะอยู่แห่งหนไหน แม้หนทางจะยาวไกล แต่ทุกคนกลับวางภารกิจการงาน มุ่งมั่นที่จะเดินทางมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์ พิธีหล่อพระบรมพุทธเจ้าด้วยเงินบริสุทธิ์หนัก สิบสี่ ตัน หน้าตัก สี่ เมตรครึ่ง ซึ่งนับเป็นพระพุทธปฏิมากรเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภาคเช้าร่วมสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวนานในพิธีตักบาตรทำบุญแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ กุศโลบายขั้นพื้นฐานในการสร้างความดี ก้าวแรกในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกระดับชั้น จากนั้นร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมในภาคสาย ภายในสภาธรรมกายสากลหลังใหม่ เหล่าสาธุชนพร้อมใจกันนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา บนผ้ากระสอบสีขาว ที่พื้นยังเป็นลานดิน หลังคาขึงด้วยผ้าซาแลนสีเขียว มีแสงลอดผ่านรำไร แม้อากาศจะอบอุ่น พื้นที่นั่งไม่ได้นุ่มสบาย แต่ผู้มีบุญก็มิได้อนาทรร้อนใจเพราะชุ่มเย็นด้วยกระแสแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า ซึ่งท่านประธานบุญพิธีผู้กล่าวคำถวายผ้าป่าในวันนี้คือ กัลยาณมิตรวรรณาจิรกิติ ดวงใจทุกดวงเบ่งบาน ปลื้มปิติในบุญ เหมือนดอกบัวสัตบงกฎสีชมพูณเบื้องหน้า ดอกไม้ต้นแรกของกัปซึ่งบ่งบอกการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นสัญลักษณ์แห่งดวงปัญญาอันบริสุทธิ์ที่ผุดขึ้นภายใน เมื่อใจของทุกคนใสสว่างดีแล้ว ได้เวลาอันอุดมมงคล คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทเจ็ดตำนาน ท่านประธานบุญพิธีในวันนี้คือ กัลยาณมิตรจินดาบุญชู และกัลยาณมิตรอนงนาถเวทยโยธิน ได้วางแผ่นเงินและกดปุ่มประกอบพิธีหล่อพระบรมพุทธเจ้า เสียงสวดสรรเสริญพระรัตนตรัยบทบรมพุทธเจ้า ดังไพเราะก้องกังวานดังเสียงทิพย์ ราวกับเทวดาทุกชั้นฟ้าต่างร่วมอนุโมทนา เมื่อเสร็จพิธีเหล่าสาธุชนรับของที่ระลึกจากคณะสงฆ์ซึ่งเป็นเหรียญพระบรมพุทธเจ้าให้เป็นเครื่องตรึกระลึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนี้ ที่จะลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ
รังสรรค์ร่วมกัน ร่วมขวัญร่วมใจ ธรรมกายเจดีย์ให้ประจักษ์ตา ศรัทธาแห่งธรรม
สาธุ สาธุ สาธุ
ใครมาร่วมหล่อพระบรมพุทธเจ้าบ้างจ๊ะชูมือกันหน่อย สาธุ ใครมาบ้างจ๊ะ อุ๊ยสาธุอืมใคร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  เออ อยู่ที่บ้าน <laughs> นี่เห็นไหมจ๊ะ ขนาดหลังคายังไม่ทันเสร็จเลยนะ และอีกหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยนะ ก็จะเจอคำถามว่าสร้างใหญ่ทำไม ก็ดูสิสร้างยังไม่ทันเสร็จเลยดู ยังไม่พอ คนยังล้นสภาที่ไม่มีหลังคาเนี่ย หลังคาเป็นสแลนเนี่ย ยังล้นออกไปเลย เออ ใหญ่ทำไมดูสิใจมันจะก็ยังไม่พอ พระบรมพุทธเจ้า พุทธเจ้านี่นะเดี๋ยวคุณหลวงปู่ท่านบอก มีอยู่หลายระดับนะ
อ๋อ ครับครับก็ที่มา
อ่ะแล้วคุณเป็นหนึ่งในล้านองค์หรือยัง
ก็
อืม
แพรวพราววาวดวงแก้วมณี หลากสีมีมากมายใครก็ นิยม มนุษย์เทวา ทุกชั้นต่างก็ชื่นชม เหมาะสม คู่กายงามสวยดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ปราศจากราคี เพชรดี มีหนึ่งในล้านดวง มณีในโลกนี้โลกไหน งามเพียงใดในสวงสวรรค์ ทั้งปวง ใครมีมักทุกข์ใจเพราะความห่วงห่วง เจ็บสวงหน่วงใจจำฝืนทน พระ ธรรมกาย ใครมีจักสุขใจ ทุกแห่งหน สร้างพระ ได้บุญ กุศล ยอดคน เป็นหนึ่งในล้านองค์ แล้วคุณ เป็นหนึ่งในล้านหรือยัง
ที่จริงท่านสวยกว่านี้นะ ทีนี้เราก็เร่งรีบทำกัน เพื่อให้ทันนะ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านบอก มี หนึ่ง จุนจุนพุทธเจ้า สอง มหาพุทธเจ้า สาม บรมพุทธเจ้า ก็เรียงลำดับตามบารมีของท่าน นี่นะจ๊ะ เราหล่อพระบรมพุทธเจ้าเพื่อจะไปเป็น ประธานของมหาธรรมกายเจดีย์ เจ้าองค์เนี้ยหน้าตักสี่เมตร ครึ่ง ไปประดิษฐานข้างใน หนึ่งองค์เป็นองค์หลักองค์ประธานนะ ที่อยู่ที่ตรงนั้น แต่ว่าที่ ชะลอมาจากแดนไกลเนี่ยนะ เลยคำว่าพระบรมพุทธเจ้าไป เออ เลยเลยไปอีกแต่เราเกรงว่าคนจะไม่เข้าใจ แล้วก็ตัดคำนั้นออกไป แล้วก็ใช้คำนี้แทนไปก่อน จนกว่า ความละเอียดของเราไปถึงจุดตรงนั้น สามารถรองรับได้ แล้วก็ค่อยเรียนรู้ไป นี่นะจ๊ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป ความเชื่อ